มาดูของอร่อยนะคะพี่บอยมาที่ครัวคุณต๋อยร้านที่เราจะเลือกรีวิวแนะนำก็คือร้านที่ต้องบอกว่าอร่อยอร่อยตะโกนอร่อยแบบอร่อยจริงๆนี่คุณอ้อยคะร้านเธออยู่นู่นค่ะ ร้านตัวเองไม่อยู่ค่ะ เจ้าของก็คือหนีมา กินหอยจ้อส่วนแม่ค้าหอยจ้อ
จ้า
ก็ขายดี
ค่ะ
ปกติเราอุดหนุนเธอที่บางแสน
ใช่เป็นลูกค้าประจำแล้วก็บอกต่อเพื่อนๆให้พี่เอิญด้วยและพี่เอิญก็เป็น
ใช่
FC ด้วยค่ะ
ว้ายดีใจจังเลยร้านนี้ของเด็ดเขาคือ จ๊อปู
หอยจ๊อปูไส้ทะลักใช่
เนี่ยฉันชอบตรงไหนรู้ไหม
หนูหยิบมาหยิบมา
ฉันชอบความ
นี่
อะไรรู้ไหม
นี่
ความเยอะอะเยอะไปอันนี้ปู
ใช่ อันนี้มันอยู่ในเส้นนะพี่เอิญงัดมันเรียงให้สวยงามแต่แล้วคือในเส้นแบบของจริงเลย ใช่แบบนี้เลย
ปูเยอะไปเปล่าอ่ะ
นี่นี่นี่
ปูเยอะไปไหมอ่ะ
ปูเยอะปูแน่นปูฉ่ำๆปูแกะใหม่ๆสดวันต่อวันเลย
เมื่อกี้แอบมาอุดหนุนแล้วแอบมากินแล้วอร่อยมากปกติจะไปซื้อที่บางแสนเวลาพี่บอยซื้อพี่บอยจะไม่ซื้อที่เขาทอดแล้วพี่บอยจะซื้อที่เขายังไม่ทอดคือแบบนี้
ใช่ นี่เลยพี่บอยสั่งแล้ว
ซื้อแบบไม่ทอดแบบนี้แล้วเว่ลาทอดร้อนๆมันจะอร่อยมาก
ใช ใช่
ที่นี่ราคาดีและเป็นตำนานฉันบอกเลยว่า ไม่ใช่รับเงินมารีวิวร้านนี้คือร้านที่อุดหนุนกันประจำที่บางแสน
ใช่ค่ะเจ้าประจำพี่เอิญ
อุดหนุน
แล้วก็บอกต่อเพื่อนๆมาบอกพี่บอยบอกแนะนำมาพี่บอยแนะนำมาเยอะมากเลยค่ะ
เขามีสาขาที่กรุงเทพเขามีสาขาชลบุรีแต่วันนี้เขามาครัวคุณต๋อย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พี่บอยเจอเขา ทำไมถึงอร่อยเทคนิคความอร่อยอยู่ตรงไหน
ของเราคือเน้น เนื้อปูสดใหม่แกะวันต่อวัน
แกะเองไหม
ใช่แกะเอง
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะแกะเองเรามีทีมงานมีโรงงานแกะแล้วก็ส่งมาให้เรา
หมายความว่าเราซื้อปูจากประมงจากเรือจากชาวประมงปุ๊บ
ใช่เลย
เราก็ต้มเราก็นึ่งเราก็แกะเอง
ใช่ต้มเป็นๆแกะใหม่ๆเลยค่ะวันต่อวันแล้วก็
โอ้โห
กากอะไรอย่างเงี้ยเราไม่มีเลยเพราะว่าเราคัดแกะให้เสร็จแล้วไม่พอเราต้องมาตรวจสอบเองอีกแบบเนี้ยค่ะ
อืม อืม อืมอืมอยากชิมสักชิ้นหนึ่งได้ไหมคะ
ได้เลยหนูจิ้มจัมโบ้ให้เส้นหนึ่งไอ้ลูกหนึ่งลูก สองไม้
แล้วมีจ้อปูแล้วมีจ้อกุ้งไหมเขาเรียกอะไร
มีแค่กึ่งกุ้งแชบ๊วยใช้เป็นกุ้งแชบ๊วยแท้ๆด้วยค่ะ
อีกเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โห แพงไหมปกติหอยจ้อเนี่ยพี่บอยเคยกินบางที่เธอขอน้ำจิ้มด้วย
น้ำจิ้มลูก
บางที่อ่ะเธอรู้ไหมว่า กุ้งปลอมปูปลอม
โอ้ลองดูก่อน
ไม่ได้เอาของแบบ
ลองดูก่อนจ้ะ
สดๆมาเยอะอันนี้พี่บอยจะกินเมื่อกี้กินแล้ว
ใช้ปูม้าแท้ๆเลยแกะสดใหม่วันต่อวัน
กินอีก สรุปใช้ปูหรือม้า สรุปใช้ปูหรือใช้ม้า
<laughs> ชอบพี่บอยแบบนี้แหละ พี่บอยเนื้อปู
ไม่ใช่ค่ะไม่รู้ค่ะกูร้อน ไม่บอกกูร้อนกูร้อน
อืมเห็นไหม
อันนี้ไม่หลอกลวงว่าปูเยอะ
เด้งเด้งปะเด้งเด้งในปาก
ถามว่าราคาสูงไหมบอกเลยว่าราคาสูงกว่าหอยจ้อที่เป็นละจ้อตลาด
อืม
ใช่ไหมใช่แต่จ้อตลาดมันไม่ใช่ปูไงมึงอันนั้นมันหลอกอันนี้คือปูของจริงเขาเรียกว่า
อืม
ปูตะโกน
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เยอะมาก น้ำจิ้มอร่อยอ่ะ
น้ำจิ้มแม่เคี่ยวเอง2
ทำเองเหรอ
ชั่วโมงใช้บ๊วยเคี่ยวเอง สูตรของแม่วันนาเลยพี่บอยเมื่อก่อนไม่มีเครื่องใช้หม้อใช้เด็กคนตอนนี้ใช้เครื่องคนแล้วค่ะ
อ๋อเมื่อก่อนใช้คนเดี๋ยวนี้ใช้เครื่อง
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
แต่ว่ามันอร่อยเอาทำเองไม่รับแบบว่า ขวดที่เขามีขายอันนี้เขาเรียกอะไร
ไม่มีเลยแม่ อันนี้น้ำจิ้มบ๊วยใช่ค่ะบ๊วยก็ไปรับมาที่แม่สายค่ะค่ะใช้บ๊วยแท้ๆเลย
จิ้มบ๊วย บ๊วยจากแม่สายโอ้โห
จ้ะ
ก็คือไม่ยอมเป็นบ๊วยแบบที่อื่นเลยก็คือรับแบบจากดอย
ใช่แม่คัดเองเลยค่ะแม่วรรณาคัดเองแล้วก็พริกไทยของเราก็ทุกวันนี้ก็ยังโม่เองจะ100 โล1,000 โลเราก็โม่เองทำเองหมดค่ะ
อย่างหนึ่งที่เขายังไม่ได้พูดอ่ะ ปลูกเอง
<laughs> ใช่
กินตอนร้อนๆอ่ะมาอร่อย
ใช่
แล้ว ตอนนี้ทำตลาดถ้าคนที่ดูฉันอยู่ อีสานอยู่บนดอยอยู่ทางใต้อยากกินของอร่อย
อ่า
original หอยจ้อจากชลบุรีจากบางแสนสั่งออนไลน์ได้ไหม
ได้เลยจัดส่งทั่วไทยเลยค่ะ
เอาเหรอ ไม่เน่าเหรอ
ไม่เน่าค่ะถึงมือลูกค้าแบบปลอดภัยเพราะเราทำแบบ frozen
อืม
ส่งห้องเย็นอย่างดีเลยค่ะ
อืม
ค่ะถ้ามีการเสียหายใดๆนั้นเรารับผิดชอบทุกกรณีเลยค่ะพี่บอย
หมายความว่าสั่งออนไลน์ได้
ค่ะ ได้ค่ะ
สั่งที่ไหน
สั่งออนไลน์ผ่านเพจหอยจ๊อปูแม่วันนาได้เลยค่ะโลโก้แบบนี้เลยค่ะ
อ๋อแต่แม่วรรณาไม่ใช่คนนี้นะคนนี้ไม่ใช่แม่อันนี้ลู
ค่ะอันนี้ลูกค่ะลูกสาว
กแม่วรรณา
แม่คุมการผลิตอยู่ที่โรงงานอยู่ที่บ้านค่ะ
แม่คุมลูกใช้เงินอย่างเดียว
ใช่
ร้านไม่ค่อยได้ดูเดินกินช้อปปิ้งเจ้าอื่น อร่อย
<laughs>
อร่อยมากอร่อยจนพี่บอยรู้สึกว่าเราต้องบอกต่อนะเพราะว่า บางครั้งอ่ะ ของมันอร่อยคนไม่รู้แล้วพี่บอยยังใช้สูตรเดิมอะไรที่บอยบอกอร่อยก็คืออร่อย ไม่โกหกใครที่ดูคลิปนี้อยู่ บอกมาสิว่าเวลาฉันบอกว่าร้านไหนอร่อยแล้วใครไปกินแล้วไม่อร่อยบ้างใช้คำนี้ดีกว่าเพราะไม่อร่อยไม่พูดไม่เคยรับเงินรีวิว
ค่ะ
เพราะว่ารับแล้วด่าไม่ได้
ใช่
อันเนี้ย บ่นอย่างเดียวขอตำหนิอย่างเดียว ทำให้กูอ้วนค่ะ กินแล้วหยุดไม่ได้จริงๆเธอเส้นหนึ่งเนี่ย300 บาทมีกี่ด้อน
ห้าลูกค่ะ
ลูกละ60 บาทใช่ไหม เนี่ย ลูกละ60 บาทเขาจะมีท่อน5 ท่อน เขามี5 ท่อนนี่ เขามี5ท่อน แต่ฉันจะบอกว่าหยุดไม่ได้เลยเธอ ถามว่าอ้าวเส้นละ300คุ้มไหม มันเป็นจัมโบ้ไงนี่ อันนี้มันเป็นปูจัมโบ้ไส้ทะลัก แล้วมันก็จะมีแบบไม่ไส้ทะลักก็คือธรรมดาก็จะถูกลงมา1เส้น100 บาท มีกรรเชียงปูเล็กลงมาหน่อยก็170
นี่พี่บอยกรรเชียงปูคือตัวนี้เอิญให้ดูว่าเนื้อปูโลเดียวกัน แต่ว่าไซส์แค่เล็กลงมาต่างกันแค่นี้แต่ว่าเนื้อปูโลเดียวกันใช่ค่ะ
ก็คือปูเยอะปูน้อย ขอบคุณนะคะ วันนี้
ขอบคุณ
ให้แวะมาโปรโมท ขอเขานะเนี่ยเขาไม่เคยขอร้องให้มาโปรโมทเขานะ ขอเขามาว่าขออยากพูดถึง เพราะมันอร่อยอยากบอกแฟนๆให้เห็นถึงความอร่อย
เออขอบคุณมากค่ะ ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อร่อยมาก